พร้อมยังคะ ไม่หนูเนี่ยพร้อมยังคะ พร้อมหรือยังนะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้นะคะจะเข้าสู่ช่วงเพลงสนุกแล้วยังไง รบกวนแม่ๆนะคะสนุกกันได้นะด้านหน้าด้านหลังที่กำลังเดินซ้ายเดินขวา เชิญนะคะสนุกกันได้นะตรงนี้ ช่วงนี้จะเป็นเพลงสนุกแล้วนะคะเตรียมตัวนะคะไปค่ะมักอ้ายหลายเด้อจ้าแขบจังหวะสักนิดหนึ่งมา วันนี้ตั้งใจมามอบความสุขและความสนุกนะคะอยากให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้ก่อนที่จะไป enjoy กับพี่อนันต์นะคะ วู้เฮ้เฮ้เฮ้ ไปโอ้โหผิวสุดแรงเลย เฮ็ดตาทรงตะวันหลอกล่อให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาสั่งเถอะน้องถ้าอายบ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องคิดนำเนาะเอาหน้าลอลออ้างให้ขึ้นต่อว่ามีใจให้กันแล้ว โอ้ยน้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาไอ้เคยยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใดย่างกายเข้าไปอ้อยไอ้ก็เห็นก็อย่าปล่อยให้ใจเต้นจนน้อยตายน้องมักอายหลายขอเบอร์แลกลายอยากถามอายว่าอายมีเมียไปไทยยังบ่น้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุยกันนะ ชัดลายเด้อมักอายหลายเด้อ ยังไงอ่ะถือใจน้องหลายก็เดินไปชนแก้วจะเบียร์เมาเมาให้ใจก็ไม่เมาแซวเฮ้ใจของน้องเป็นของอายแล้วอย่าเป็นคู่ครองอายแล้วบ่คลาดแล้ว โอ้ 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 น้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาไอ้เคยยิบตาแล้วยิ้มมาหัวใจคุยกันเด้อ ชัดลายเด้อมักอายหลายเด้อ โยกย้ายโยกย้ายว่า น้องมักอายหลายขอเบอร์แลกลายอยากถามอายว่าอายมีเมียไปเทยังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆบอกมือบายบายคุยกันเด้อ มักอายหลายเด้อ น้องมักอายหลายขอเบอร์แลกลายอยากถามอายว่าอายมีเมียไปแต่ยังบ่น้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุยกันเด้อ ชัดลายเด้อมักอายหลายเด้อ โอ้ ถูกใจน้องหลายก็เดินไปชนแก้วจะเบียร์เมาเมาให้ใจก็ไปเมาแซวเฮ้ใจของน้องเป็นของอายแล้วอยากเป็น ผู้พระอานำมาพลัดแพร โอ้ โอ้ โอ้ย มักพี่อนันต์หลายเด้อ